สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ Chulaporn Sota พร้อมกับทีมงานนะคะ รองศาสตราจารย์วีณา อิศรางกูร ณ อยุธยา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาทิตย์ ฉัตรชัยพลรัตน์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชวนแพงปัสสา และอาจารย์วุฒิชัยโยตาจากวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะคะ จะพูดถึงเรื่องของการพัฒนา Soft Skill สำหรับผู้นำในสถานการณ์โควิดนะคะ ค่ะ เป็นที่ทราบดีว่าปัจจุบันนี้ทั่วโลกกำลังเผชิญกับสถานการณ์โควิดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ มีผลกระทบต่อทางด้านเศรษฐกิจสังคม การเมืองวัฒนธรรมความเป็นอยู่มากมายเลยนะคะ พอเรามาดูตัวเลขสถานการณ์การติดเชื้อโควิดระดับโลกนะคะ พบว่ามีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้นเลยปัจจุบันนี้ สองร้อยสี่สิบสี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบแปด คน เสียชีวิตไป สี่ล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบสาม คนนะคะ ขณะที่ประเทศไทยมีพบผู้ติดเชื้อ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน และเสียชีวิตไป หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คน อันนี้เป็นข้อมูลจาก Worldometer เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ผลกระทบจากโควิดนะคะ มีทั้งด้านสุขภาพ ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจนะคะ ทำให้คนมีการเจ็บป่วย เสียชีวิตนะคะ บุคลากรทางการแพทย์ก็ทำงานหนักมากขึ้นนะคะ ทั้งกายทั้งใจมีผลกระทบไปหมดเลยนะคะ แล้วก็แสวงหาวัคซีนกันนะคะ แล้วก็ยังไม่ครอบคลุมนะคะ ผลกระทบทางด้านสังคมทำให้ตื่นตระหนกตกใจกลัวนะคะ ทำให้เกิดความไม่เสถียรภาพของสังคม แล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจเพราะว่ามี จี ดี พี เนี่ยลดลงถึงลบ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่หนักมากนะคะ ในสถานการณ์โควิดนี้จำเป็นต้องอาศัยภาวะผู้นำในการที่จะนำพาองค์กรสังคมให้รอดพ้นภาวะวิกฤตนี้ได้นะคะ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์กระแสชนะวงศ์นะคะ ท่านกล่าวว่าผู้นำนั้นไม่ได้เป็นมาโดยกำเนิดแต่เป็นภาวะที่สามารถสร้างขึ้นเองได้ โดยผู้นำต้องมีหลักสำคัญสามประการคือ ผู้นำต้องยกย่องชื่นชมและเพิ่มคุณค่าให้ผู้อื่นนะคะ พอใจภูมิใจกับงานที่ตนเองทำและทำให้ดีมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็พัฒนาตนเองให้เป็นคนดีมีประโยชน์มีคุณค่าเหมาะสมกับยุคสมัยเสมอนะคะ ซึ่งทุกวันนี้ก็สถานการณ์โควิดจำเป็นที่ต้องคำนึงถึงเรื่องของ Soft Skill เข้ามาเพื่อทำให้ความตระหนกตกใจความวิตกกังวลนะคะ สถานการณ์ที่มันรุนแรงนี้รู้สึกซอฟต์ลง รู้สึกดีขึ้นนะคะ ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กสมชนะวงศ์กล่าวว่า ผู้นำสมัยใหม่นี้ต้องมีนวัตกรรมภาวะผู้นำ โดยเน้นการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการที่ดีและทำหน้าที่ในบทบาทหน้าที่ของตนเองให้ดีมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ให้เป็นไปได้อย่างรวดเร็วมีคุณภาพหรือ Speed and Quality หรืออาจจะเรียกว่า Quality COVID ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ ขณะที่ แบส นะคะกล่าวว่าผู้นำนี่เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อผู้ตามต่อผู้อื่นนะคะในการที่จะชี้นำนะคะมองหาโอกาสและพัฒนาเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น ให้มีโอกาสดีๆ แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมสอดแทรกไปด้วยนะคะ โดยเฉพาะการใช้ Soft Skill นี่เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่จะต้องทำให้บุคคลสามารถที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ เรามาดูว่า Soft Skill นี้คืออะไร skill หรือทักษะในการทำงานของคนมีทั้ง Hard Skill กับ Soft Skill นะคะ Hard Skill ก็คือเป็นทักษะที่ได้มาจากวิชาชีพ ร่ำเรียนมาจากสถาบันการศึกษาจากสาขาวิชาชีพนั้นๆ ส่วน Soft Skill นี้เป็น skill ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจและบุคลิกภาพ รวมทั้งพฤติกรรมของแต่ละบุคคลนะคะ ที่สามารถพัฒนาได้ทำให้คนสามารถที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ Soft Skill นี้นะคะ สามารถที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเชิงสร้างสรรค์ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาพัฒนาได้ทั้งที่บ้าน สถานศึกษาหรือที่ทำงานนะคะ และก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาใหม่ๆ ที่ทำให้มีนวัตกรรมที่ดี เหมาะสมกับบริบทนั้นๆนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการมี Soft Skill มีผลต่อความสำเร็จขององค์กรมากเลยนะคะ ความสำคัญของ Soft Skill นี้จะเพิ่มให้คนมีความเป็นมนุษย์สูงขึ้นหรือ humanization นั่นเองนะคะ เข้าใจตนเองเข้าใจผู้อื่นปรับตัวได้ดี อยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขนะคะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นคนที่มีคุณภาพ เข้าใจผู้อื่นเข้าใจตนเองนะคะ แล้วก็เป็นเป็นทักษะที่อยู่ในตัวบุคคลเป็นนามธรรม ซึ่งเป็นความดีงาม เป็นแก่นแท้ หรือเป็นจิตวิญญาณอย่างหนึ่งของคนนะคะ แล้วก็ Soft Skill นี้สามารถที่จะพัฒนาระบบ หรือการเปลี่ยนแปลงการทำงานให้ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะคะ องค์ประกอบของ Soft Skill มีทั้งหมด สิบสอง ประการด้วยกันนะคะ หนึ่ง การรู้จักตนเองและเห็นใจผู้อื่น Self Awareness and Empathy นะคะ สอง การแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์นะคะ มีการแก้ไขปัญหาคิดวิเคราะห์เพื่อที่จะหาทางออกที่เหมาะสมสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ สาม คือการสื่อสารที่ดี ทำให้เกิดความเข้าใจกัน ไว้วางใจกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการสื่อสารด้วยสายตาท่าทางนะคะ แล้วก็ทักษะในการจัดเวลานี่ก็สำคัญมาก time management นะคะ สามารถที่จะทำให้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์อย่างสูงนะคะ ทำงานสำคัญเร่งด่วน งานสำคัญไม่เร่งด่วนนะคะ สามารถที่จัดเวลาให้ได้ แล้วก็มีชุดความคิดที่เปิดกว้าง นั่นก็คือมี mindset ที่ดี มีทัศนคติที่ดี พร้อมที่จะพัฒนาไปสู่ทางสร้างสรรค์ และปรับตัวได้อย่างเหมาะสมตลอดเวลานะคะ แล้วก็การทำงานร่วมกับผู้อื่น collaboration skill นะคะ การเข้าใจผู้อื่นนะคะ ถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน ปรับตัวเข้าหากัน เพราะว่าคนเรานี่มีความแตกต่างกันนะคะ ที่เรียกว่า individual difference บางคนก็มีลักษณะของ introvert ไม่ค่อยพูดค่อยจา แต่บางคนก็มีลักษณะของ extrovert กล้าพูดกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะคะ เพราะฉะนั้นการปรับตัวเข้าหากันก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ทักษะแห่งความยืดหยุ่นนะคะ และความสามารถในการปรับตัวนะคะ สิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ในการที่จะถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ความยืดหยุ่นนะ รวมทั้งการเป็นผู้ฟังที่ดี ฟังให้ได้คุณค่านะคะ ให้ได้แนวคิดเชิงสร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนานะคะ และอีกสำคัญมากก็คือความฉลาดทางอารมณ์ หรือ อี คิว Emotional Intelligence นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญทำให้คนสามารถปรับตัวปรับอารมณ์ของตนเอง ควบคุมอารมณ์ตนเองได้นะคะ และสามารถตอบสนองผู้อื่นได้อย่างเหมาะสมชาญฉลาด รู้จังหวะนะคะ แล้วการเจรจาต่อรอง negotiation skill นั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้การอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขสันติ มีความพึงพอใจของทุกฝ่าย หรือที่เรียกว่า win-win ต้องอาศัยการเจรจาต่อรองนะคะ ซึ่งเป็น soft skill อย่างหนึ่ง รวมทั้งการคิดวิเคราะห์ การเลือกตัดสินใจนะคะ บนพื้นฐานของข้อมูล ความถูกต้องนะคะ ให้มากพอสมควรเพื่อการตัดสินใจที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็การเรียนรู้ตลอดชีวิตรวมทั้งทักษะดิจิทัลนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ผู้นำจะต้องเรียนรู้เข้าใจนำมาประยุกต์ใช้นะคะ ความรู้ทุกวันนี้มาอย่างรวดเร็วนะคะ โดยเฉพาะทางด้านโซเชียลมีเดียต่างๆ จำเป็นที่ต้องเรียนรู้ รอบรู้ รู้เท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สามารถที่จะใช้ดิจิทัลหรือทักษะทางด้านเทคโนโลยีต่างๆ ให้เหมาะสมนะคะ อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญของ เอ่อ soft skill นะคะ คราวนี้แนวทางการพัฒนา soft skill ของบุคคลจะทำยังไงบ้าง ประการที่หนึ่งบุคคลต้องมีการประเมินตนเองนะคะ ว่ามีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงตรงไปตรงมานะคะ รวมทั้งวิเคราะห์ผู้อื่นอย่างเหมาะสมด้วยนะคะ ประการที่สองพัฒนาทักษะการสื่อสาร การพูด การฟัง การแสดงออกที่เหมาะสม ประการที่สามพัฒนาทักษะความสามารถในการที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เข้ามาอย่างถาโถม อย่างไม่คาดคิด อย่างผกผัน อย่างคลุมเครือนะคะ เราต้องเข้าใจในสถานการณ์ VUCA World หรือ Disruption World หรือความพลิกผันต่างๆ เราต้องพร้อมที่จะรับมือ ready to change เสมอนะคะ แล้วก็ทักษะการแก้ไขปัญหาที่มีความซับซ้อนต่างๆ เราก็ต้องใคร่ครวญไตร่ตรอง แสวงหาสาเหตุที่แท้จริง เพื่อสามารถที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ฝึกพัฒนาวิธีการใหม่ๆ ที่แตกต่างจากเดิมจะได้สิ่งที่เป็นนวัตกรรมและมีคุณค่านะคะ เข้าใจความแตกต่างของบุคคล individual different understanding นะคะ เข้าใจผู้อื่นนะคะ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็จัดเวลาให้ดีมีความสมดุลของชีวิต balancing of life นะคะ ชีวิตของคนเรามีทั้งเรื่องของการชีวิตส่วนตัวนะคะ ทั้งเรื่องของการทำงาน ทั้งเรื่องของการเรียนนะคะ หลายๆอย่างต้องทำให้เกิด balancing of life นะคะ แล้วก็มีการปรับตัวด้วยความยืดหยุ่นนะคะ พร้อมที่จะปรับตัวให้เกิดยอมรับปรับเปลี่ยนกับสถานการณ์ต่างๆ ได้เหมาะสมนะคะ แล้วก็ฝึกการตัดสินใจเชิงวิทยาศาสตร์ ด้วยเหตุด้วยผลด้วยข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาความคิดทัศนคตินะคะ ในเชิงบวกหรือมีความคิดชุดความคิดหรือ growth mindset ที่ดีนะคะ อาศัยหลักดิจิทัล หลักเทคโนโลยีสารสนเทศที่ถูกต้องเหมาะสมนะคะ จึงขอสรุปได้ว่า Soft Skill นี้เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่ต้องนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือในการทำงานในการเรียนนะคะ เพื่อการพัฒนาแนวคิด ทัศนคติและพฤติกรรมที่ดีงามนะคะ ให้เราสามารถที่ปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ เข้ากับการเปลี่ยนแปลง หรือการทำงานในยุคปัจจุบันได้นะคะ รวมทั้งการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ผู้นำต้องเข้าใจทีมงานนะคะ ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานร่วมกันในภาวะวิกฤต หรือในภาวะโลกแห่งความพลิกผันหรือโลก VUCA World หรือโลกแห่งความไม่แน่นอน ความผกผัน ความคลุมเครือนะคะ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เราต้องปรับตัวให้ได้ อยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีความสุขนะคะ ดังนั้นการใช้หลัก Soft Skill นี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะทำให้เราลดความกดดันจากสภาวะแวดล้อมต่างๆ ทำให้เรามีความสุข มีพลังกายพลังใจพลังสติปัญญาที่จะฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยความราบรื่นนะคะ สวัสดีค่ะ